เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ วันนี้เอากระถางสวยๆมาแบ่งปันนะฮะ นี่กระถางใหญ่เลยนะ กระถางสิบนิ้วนะครับผมนะในกระถางมีด้วยกันอยู่โอ้โหสี่ห้าต้นเลยนะฮะสี่ห้าต้นเลยนะครับ นี่ด่างสวยๆทุกต้นด่างทุกใบนะครับนะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนี่ก็เป็นไม้นิยมอีกชนิดหนึ่งอีกต้นหนึ่งนะครับนะไม้สวยนะใครยังไม่มีนะฮะกระถางนี้นะห้าต้นห้าหน่อกระถางสิบนิ้วผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนะฮะแค่ หนึ่งพัน บาทนะฮะต่างจังหวัดเราจัดส่งให้นะครับส่งเป็นไปรษณีย์นะฮะส่วนท่านใดอยู่ที่บุรีรัมย์นะฮะสามารถนัดรับได้นะครับหรือจะมาดูต้นจริงที่สวนเราก่อนก็ได้นะฮะสวนธงชัยบุรีรัมย์นะฮะโทรมาก่อนนะครับนะฮะศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า ห้า หกนะฮะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะฮะสวยๆนะเมื่อก่อนนี้เป็นไม้ที่แพงนะครับฟอร์มนี้ต้องโอ้โหหลายหมื่นนะนะฮะปัจจุบันนี้ก็ราคาก็ยังดีอยู่นะครับนะฮะเป็นไม้ที่สวยนะเป็นไม้นิยมนะฮะใครยังไม่มีนะฮะไม่ควรพลาดต้นนี้แข็งแรงมากนะครับกระถางใหญ่ๆสิบนิ้วนะฮะไปแยกทำแม่พันธุ์ได้เลยนะนะฮะซื้อไปถ้าใครจะแยกจะอ่าแยกกระถางก็ได้เลยนะครับเนื่องจากว่ามีหลายกระถางหลายหน่อในกระถางนี้แล้วนะครับนี่สวยๆนะครับอ่ะฝากติดตามด้วยนะครับหากท่านใดสนใจก็โทรมาเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวลงให้ดูเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ